ว่า ครับไม่ทราบว่า ต้นทุนที่ใช้กับนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อเทียบกับแบบดั้งเดิมที่ใช้เนี่ยต่างกัน มากไหมครับ
ต่างกันไม่มากค่ะประมาณ1-2 บาทค่ะ
แล้ว ว่าเกษตรกรเนี่ยจะยอม ลงทุนเพิ่มที่จะใช้นวัตกรรมของเราเนี่ยขนาดไหนเมื่อเทียบกับความคุ้มค่าที่ เขาจะได้รับ
ค่ะตัวถุงของเรานะคะอยู่มีราคาอยู่ที่3 บาทค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะถุงกระดาษคาร์บอนมีราคาอยู่ที่4 บาทค่ะและถุงกระดาษคาร์บอนนะคะมีประสิทธิภาพไม่มากพอในการป้องกันแมลงมดและก็เพลี้ยค่ะที่สามารถเข้าไปในตัวผลมะม่วงทำให้ผลผลิตเสียหาย ถ้า พวกเราได้ลงพื้นที่จริงของเกษตรกรนะคะ ก็สังเกตได้ว่าเกษตรกรมีการใช้ถุงคาร์บอนอยู่เต็มสวนค่ะเราเลยมีอันนี้ไปทดลองให้เกษตรกรค่ะ แล้วเราก็คอยติดตามผลเป็นระยะระยะค่ะ ปรากฏว่าถุงของเรามีประสิทธิภาพกว่าถุงกระดาษคาร์บอนค่ะ
ระยะเวลาในการทดลองเนี่ยจนมาถึงตอนนี้เนี่ยใช้เวลาไป กี่เดือนนะครับ
2 เดือนค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มทำโครงการ
ครับ ครับเดี๋ยวพี่ขอสอบถามเพิ่มเติมนิดครับ ถุงชนะห่อหุ้มของเราครับ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าฝนมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ แล้ววัสดุเหล่านี้เนี่ยมันถ้ามันเปียกฝนหรือมันมีความชื้นสูงๆเนี่ยครับ มันไปเร่งการส่งผลต่อผลเสียต่อผิวมะม่วงไหมหรือจะไปส่งผลต่อตัว ก้านของมะม่วงทำให้ร่วงหล่น มีเปอร์เซ็นต์ยังไง
ก็คือเราไม่ได้มีการทดลองว่าโดนน้ำแล้วจะทนได้กี่ครั้งอะค่ะแต่ว่าพอเราเอาไปให้เกษตรกรจริงๆแล้วก็สามารถทนแดดทนลมได้
อาจจะเป็นการต่อยอดนะครับเพราะว่า ดูถึงผลกระทบ ให้กับเกษตรกรโดยรวมนะครับ ทุกสภาวะนะครับเพราะว่าฤดูมะม่วงของเรานะครับนอกเหนือจากเราทำเป็นมะม่วงในฤดูแล้วเนี่ยเรายังมีมะม่วงนอกฤดูด้วยนะครับซึ่งจะส่งผลทำให้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์และได้ผลิตผลที่มีปริมาณมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ขอฝากเพิ่มเติมครับเชิญดู
ค่ะ